ไป
อ่ะอัปเดตชีวิตตอนนี้หน่อยกลับมาโสดอีกครั้ง
อัปเดตชีวิตตอนนี้ก็กลับสู่เมืองกรุงค่ะ ก็มาอยู่เป็นสาวกรุงเทพเหมือนเดิม แล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกนะคะ แล้วก็ต้อง comeback กลับมาทำงานแล้วค่ะ
อืมหลายๆคนแบบแบบหอบเสื้อเสื้อผ้ากลับมาเลยใช้คำนี้ได้เลยไหมพี่อุ้ม
กลับบ้าน ขนรถหกล้อ
ขนรถหกล้อกลับมาค่ะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเอากลับมาหมดเมืองกรุงของเรา
ก็เสื้อผ้าของใช้ของเราของลูกของเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ก็ก็ขนมา แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เราก็ยังเอาไว้ที่เชียงใหม่เผื่อว่าถ้าน้องดิสนีย์ปิดเทอมอาจจะต้องกลับไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยค่ะอืม
พี่อุ้มตัดสินใจนานไหมการที่จะแบบต้องขนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาตั้งต้นใหม่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
นานค่ะ ทุกอย่างใช้เวลาทุกอย่างต้อง ไม่ใช้แค่อารมณ์ในการตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้ สติคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดี เพราะมันเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่อนาคตอุ้มคนเดียว มันคืออนาคตของลูกด้วย อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากให้ ลูกแบบว่าไม่ได้อยู่ครบครันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเออสุดท้ายมันมัน มันก็ถึงทางที่เราทั้งสองคนก็ตัดสินใจร่วมกันแล้วอ่ะอืม
จริงก่อนหน้านี้มันมีเวลาคุยกันมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะแบบเออโอเคนะโอเคฉันไม่ไม่อยู่แล้วอะไรได้คุยได้ปรับกันมากน้อยแค่ไหน
จริงๆมันก็สามเดือนกว่าละนะคะ ที่ที่ ได้พยายามอย่างทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ ที่จะให้มัน ออกมาได้สวยงามที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ของเราสองคนที่มันจะ ไม่ toxic ใส่กัน ไม่โกรธ ไม่เกลียดกัน สามารถทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ได้เพื่อลูก
หลายคน ก็ยังอยากรู้ปัญหาและก็เหตุผลที่เราตัดสินใจ
เหตุผลที่
ปัญหาคิดว่าไม่น่าจะต้องพูดถึงแล้วเนาะ เพราะว่าเออคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอรับทราบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจก็อย่างที่พูดไปเยอะเยอะแล้วเหมือนกันในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออมันก็ อืมสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของคนสองคนที่มัน มันคิดกันไปคนละทาง มันเลือกกันในคนละทาง แล้วมันก็หาจุดจบว่า มันจะเป็นไง สุดท้ายจุดจบมันก็คือ โอเค เรามาทำหน้าที่ของพ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเพื่อลูกดีกว่า อืม
เหตุผลที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เลยจริงๆคืออะไรเอ่ย
ยอมยอมรับไม่ได้มันไม่ใช่
เหตุผลที่หนักหนาที่สุดสำหรับเราคืออะไรเอ่ย
ก็ ขออนุญาตถามพี่ตรงๆนะนอกใจ
อุ้มว่ามันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องสำหรับหัวอกคนเป็นเมีย หัวอกคนเป็นแม่ที่มันจะจะจะรับไม่ได้อะนะคะ เออ
มันมันมีครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างงี้
เอาจริงๆเราคงไม่ต้องลง detail ขนาดนั้นเนาะว่ามันจะกี่ครั้ง แต่มันเป็นครั้งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมัน
รับไม่ได้
มัน มัน มันยากอะค่ะ
อืม
มันยากจริง
แสดงว่าก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจคือเรารับรู้ปัญหาอยู่แล้วแล้วเราก็ทบทวน
ๆใช่ค่ะ <coughs> เราก็ตั้งสติก่อนอันดับแรกพอเรารับรู้เราก็มีการคุยกัน คุยกันแล้วก็อ่าตั้งสติก่อน กลับบ้านก่อนกลับมาอยู่ในที่ safe zone ของเราก่อนแล้วก็ พอเราทั้งสองคนสงบ ในเรื่องของอารมณ์กันทั้งคู่เราก็มาใช้เหตุผลคุยกันว่า อ่ะ เหตุที่เกิดขึ้นเพราะอะไร การแก้ไขคือยังไงทางออกคืออะไร สุดท้ายมันก็ จบตรงที่ว่าโอเคเราสองคนก็ได้จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อย
อืมอย่างทุกๆครั้งที่มันเกิดปัญหาเราเราหันไปพึ่งใครได้บ้างไหมพี่อุ้มเพราะว่าเราก็ไปแบบอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่
จริงๆถ้าทุกครั้งที่เวลามีปัญหาเนี่ยอุ้มก็ไม่ได้มีใครเลยเพราะว่ามีแค่ มีแค่ เขาอยู่แล้วเราไม่ได้มีเพื่อนหรือสังคมที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะคุยกับพ่อแม่ตลอดทุกเรื่องอยู่แล้วพอมีเรื่องอะไรเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่น้องสาวน้องชายโชคดีว่าตอนนั้นที่มันมีปัญหาเนี่ยน้องชายอยู่ด้วยอ่าเราก็อย่างน้อยเราก็ยังมีน้องชายที่เป็นคนในครอบครัวเราอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วช่วงช่วงที่ตัดก่อนจะตัดสินใจอะค่ะเขาขอโอกาสในการปรับปรุงตัวหรือขอโอกาสในการแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ในวันที่
ขอโอกาสไหมเหรอคะอืม มันไม่ มันไม่ได้มีการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรา
รู้สึกแบบนั้น
สัมผัสได้ว่ามันคือการขอโอกาสแก้ตัว มันเป็นเพียงแค่ คำพูดเฉยๆค่ะ
อืม
แสดงว่าเรารู้ว่ามันไม่จริงใจเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ในสิ่งที่เขา
ถอยมาดีกว่า
ถอยดีกว่า
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่การกระทำไหมอะคะถูกไหมคะเหตุที่มันเกิดก็คือการกระทำเพราะฉะนั้นการแก้ไขมันก็ต้องเป็นการกระทำทุกอย่างเราดูที่การกระทำอะค่ะ
อืม
ตอนเขายอมรับความผิดไหมตอนที่คุยกัน
ก็ยอมรับค่ะ
อืม
แสดงว่าก็ยอมรับ
ที่เขาอยากจะบอกว่าอยากจะซ่อมบ้าน
อยากซ่อมบ้าน
ซ่อมบ้าน แล้วคนตีความว่าเหมือนง้อพี่อุ้มอยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ง้อหรือว่าไม่ไม่ใช่การง้อหรือว่า
หรือว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ง้อ
หรือว่าเรารู้สึกว่า
หรือว่าเราบ้านใหม่โอลี
อ่า
ซื้อบ้านใหม่เหรอแม่
<laughs> คือ เขาก็ลงสื่อของเขาเองลงโซเชียลของเขาเองแต่เขาไม่ได้มาพูดอะไรกับอุ้มอะค่ะ
อ๋อแสดงว่า
คือเราไม่ได้รับรู้เลยกับกับสิ่งที่เขาโพสต์
คือเราไม่ได้ follow ซึ่งกันและกันนะคะคืออุ้มก็ไม่ได้ทราบว่าตัวเขาจะโพสต์อะไรเมื่อไหร่ยังไงแล้วอุ้มก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนที่เราเราย้ายกลับด้วยเขาเขา มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
คุยกันเรื่องลูกค่ะ
อืม
ทุกอย่างก็คือคุยกันเรื่องลูกอย่างเดียวเพราะว่า เขาต้องเป็นคนดูแลน้องดิสนีย์อะค่ะอ่าใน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 ตามสัญญาที่เราตกลงกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คือนับนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็คือเขาไม่มีแบบว่าเธอกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
ในในแนวในแนว
มาง้อด้วยตัว
มาง้ออะไรเงี้ยไม่
ในแนวง้อ
เองมา
จริงใจไม่มีเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า
ที่แบบโทรมาแบบ
ที่เรารู้สึกว่าเออนี่คือการง้ออะไรเงี้ยรู้สึกไหมคะไม่มี
กลับมาเถอะอะไรเงี้ย
คุยกันแต่เรื่องลูกค่ะ
อืม เราเราพอพอนะวันนี้เราเห็นว่าเออเขาเขาอยากจะซ่อมบ้าน
แล้วเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
เรารู้สึกยังไงบ้างคะเรารู้สึกยังไงบ้างแม่หรือเราจะซื้อบ้านใหม่
อย่างที่อุ้มบอกค่ะ บ้านใหม่ only <laughs> no renovate ค่ะ renovate มันก็มีรอยร้าว
เออ อ่า
รอยร้าวนั้น จะให้ทำยังไงอะคะ
ยาแนว
ยาแนวเราก็เห็น
ไม่ช่วยเหรอ
หรือว่าเราก็เห็นยาแนวตรงนั้น
เออ
ทุบบ้านทำบ้านใหม่เราก็ยังยังอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็
บ้านใหม่
บ้านใหม่ only ค่ะ
ขอถามหน่อยขอถามขอถามหน่อยว่าพอเห็นเขาง้อเราแบบอยากซ่อมบ้านอ่ะในพื้นที่ของเขาแต่ไม่ได้มาคุยกับเราจริงจังเรารู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าเขาแบบ ทำที่เล่นจริงๆไหมหรือยังไง
อย่างที่อุ้มบอกค่ะทุกอย่างอุ้มดูที่การกระทำค่ะ
อืม
ระหว่างทางที่มันก่อนที่เราจะย้ายกลับมา มันมีเรื่องของการกระทำ
อืม
เราดูที่การกระทำอย่างเดียว
อืม
คำพูดใครๆก็พูดได้อุ้มก็พูดได้ว่าจะอย่างนู้นอย่างนี้เขาพูดได้ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่การกระทำเพราะฉะนั้นเราเชื่อการกระทำมากกว่า
อืม อืม อืม
นะวันนี้ในวันที่เราได้ move ออกมาแล้ว เราก็ดูที่การกระทำเหมือนกัน
อ่ะพี่พี่อุ้มค่ะขออนุญาตถามในฐานะที่เป็นผู้หญิงอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจแน่ๆว่ายังไงเราก็ไม่ไม่ย้อนกลับไปทางเก่า
ไม่กลับไปหาผู้ชายคนนี้แล้วแหละ
ไม่ย้อนแล้ว
อ่า
ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอุ้มก็ เราต้องรักตัวเองอะค่ะเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองเพราะว่าอุ้มรู้สึกว่าอุ้มเป็นอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีที่สุด อาจจะไม่ได้ perfect ไปซะทุกเรื่องแต่ในเรื่องของความรักความซื่อสัตย์ความใส่ใจการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอุ้มถือว่าอุ้มได้ มอบให้กับเขาไปหมดหมดทุกหมดทั้งหัวใจจริงๆหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราทิ้งครอบครัวทิ้งงานในวงการที่พี่ๆก็ไม่เคยเจออุ้มเลยตลอดสี่ปีที่ผ่านมาก็คือไม่ได้เจอกันเลยว่าเราไม่ได้เราก็คือ ทิ้งแล้วก็ฝากทุกอย่างไว้กับเขาจริงๆแต่ในเมื่อ มันมัน เขาไม่ได้เห็นคุณค่าและมันได้ทำลายลงไปแล้วจบไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้ลูกแค่นั้นเอง
และแล้วสภาพสภาพจิตใจนะตอนเนี้ยครับมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
มันดีขึ้นไหมคะ
เอาจริงๆมันก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าอุ้มมียาใจก็คือน้องดิสนีย์แล้วคือเขาเป็นเด็กที่ support เราตลอดทุกเรื่องทุกอย่างแล้วเขาก็คือใครก็จะเห็นอยู่แล้วว่าอุ้มเลี้ยงดิสนีย์มาด้วยมือของอุ้มเองด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยใจของอุ้มเองจริงๆอะไรเงี้ยด้วยแบบการดูแล จริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยว่าเขาก็คือเหมือนแบบอยู่กับเราเสมอมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีกำลังใจในทุกๆวันที่จะใช้ชีวิตต่อไป
อืม
เพียงแต่ว่าโอเคนะวันนี้สถานภาพของเราสองคนไม่เหมือนเดิมแล้วดิสนีย์ก็เริ่มจะเข้าใจนะคะ
อืม
อธิบายน้องยังไง
ตอนแรกก็บอกบ้านพังค่ะอ่า
คือบ้านพังแม่ก็เลยต้องมาอยู่
<laughs> บอกว่าบ้านพัง บ้านพังคือตอนแรกเขาก็ถามว่าทำไมเขาต้องย้ายบ้านทำไมเขาต้องมาเรียนกรุงเทพเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลามากรุงเทพคือเขาจะรู้ว่าอ๋อมาเที่ยวหากงอาม่าแค่มาเที่ยวแต่บ้านเขาเพื่อนเขาโรงเรียนเขาอะอยู่เชียงใหม่ทำไมมาม่าต้องพาพาเขาออกมาจากตรงนั้นอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าเนี่ยเห็นไหมบ้านรอยร้าวเต็มไปหมดเลยลูกเดี๋ยวบ้านจะพังแล้วอะไรเงี้ยเราต้องซ่อมบ้านเขาก็บอก แล้วป๊าป๊าล่ะ
อืม
ทำไมป๊าป๊าไม่มาด้วยอะไรเงี้ยก็บอกอ๋อป๊าป๊าต้องอยู่ซ่อมบ้านไงป๊าป๊าอยู่ซ่อมบ้านกับเจเจนะเดี๋ยวดินี่ไปอยู่กับมาม่ากับอากงที่กรุงเทพอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ค่อนข้างเข้าใจค่ะอืม
ซึ่งคิดว่าน้องน่าจะรู้แค่นี้ก่อนให้ให้รู้แค่นี้ไปก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ยังเด็กอยู่อะค่ะก็ยังไม่ได้ in detail อะไรลึกมากนะคะอืม
มีมีเรียกเรียกร้องไหมคะว่าเอออยากเจอป๊าป๊าอยากนอนกับป๊าป๊าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีบ้างไหมพอ
จริงๆเราเป็นห่วงเราเป็น
คือจริงๆดิสนีย์เขาติดอุ้มอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าอุ้มนอนกับเขามาตลอดเลี้ยงเขามาตลอดเขาก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
พอย้ายมาอยู่นี่แล้ว
การที่คุณพ่อคุณแม่ต้องแยกกันนะคะเราเป็นห่วง
อืม
น้องเรื่องนี้ไหมในอนาคตที่เขาโตขึ้นมา
เอาจริงๆตอนแรกเป็นห่วงมากนะคะว่าเขาจะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย เราได้พูดได้คุยได้ได้บอกเขาได้อธิบายให้เขาฟังอะจริงๆเด็กเขาค่อนข้าง เข้าใจและโตมากๆเลยนะคะคือเขาได้เห็นใน moment ที่อุ้มแบบว่าทุกข์ร้องไห้เศร้า คือเขาก็แบบ ใจไม่ดีอะนึกออกไหมคะแต่พอวันที่อุ้มเข้มแข็งไม่ร้องไห้แล้วแล้วมีพลังในการที่จะดูแลเขาได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็มีความสุขเหมือนเด็กเขาได้พลังที่เราส่งไปให้เขาอะมันมีผลต่อเด็กมากเลยอะค่ะถ้า พ่อแม่แบบ จะดีไหมถ้ามานั่งทะเลาะกันต่อหน้าลูกเสียงดังทะเลาะด่ากันต่อหน้าลูกให้ลูกเห็นน่ะลูกไม่มีความสุขแน่นอนแล้วลูกก็อยู่ในสิ่งที่มันเป็น toxic แล้วก็มันผลกระทบพวกนี้มันจะตกถึงลูกแต่ถ้าวันนี้เราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นแค่พ่อกับแม่ให้ลูกอะกลายเป็นว่าบรรยากาศในบ้านมันก็ไม่ตึงเครียดแล้วลูกเขาก็ happy เขาก็จะได้พลังดีๆในการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ย้ายกลับมากรุงเทพเขาได้มาหาลูกบ้างไหมเคยมาหา
ยังค่ะยังแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาตอนที่ดิสนีย์จะเปิดเทอมเขาก็จะมาส่งดิสนีย์เข้าโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยคือก็มีการคุยกันว่าถ้าเขาอยากจะลงมาหาลูกบ้างช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยคืออุ้มก็ไม่ได้กีดกันนึกออกไหมคะว่าไม่ให้มาไม่ให้เจออะไรเงี้ยคือตามวาระความเหมาะสมถ้าเราว่างเราพาลูกไปเจอเขาได้อะไรเงี้ยคือเขาก็แบบว่าเออมา มาหาซื้อคอนโดไว้ที่กรุงเทพเผื่อเวลาที่ลูกแบบมาก็จะได้ไปอยู่กับเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอุ้มอุ้มสามารถเจอเขาได้คุยกันได้ไหม
อ๋อเจอได้ก็ตอนที่อยู่เชียงใหม่ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ด้วยกัน
ในระหว่างที่มีปัญหา
ในระหว่างที่มีปัญหาที่เราเลิกลากันเพียงแต่ว่าเราแยกส่วนกันเขาก็อยู่ อีกหลังหนึ่งอุ้มก็อยู่อีกหลังหนึ่งอะไรเงี้ย
อุ้มถ้าถามนะวันนี้คือเราให้อภัยได้ไหม ในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวที่มันผ่านมา
ให้อภัยแต่ไม่กลับไป
เออ
หรือว่ายัง
หรือว่ายังแบบเออต้องใช้เวลาต่อไป
ต้องใช้เวลา
ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ
อืม แต่ว่าที่แน่ๆคือ มูฟออน แน่นอน ไม่รีเทิร์น
ที่แน่ๆก็คือ move on ค่ะ
แล้วตอนนี้มีแบบคนเสนอบ้านใหม่
อืม
ไม่มีเลย
เออบ้านใหม่ที่แปลว่าผู้ชายคนใหม่
ไม่มีเล ย
เออ
ไม่มีเลย
เพราะว่าแฟนเพราะว่าแฟนๆที่เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าแบบบ้านที่ดีคือบ้านใหม่
บ้านที่ดีคือบ้านใหม่ก็
เออ
ก็อยากจะมีแต่ยังไม่มีค่ะยังไม่มียังยังไม่ได้เปิดใจด้วยค่ะอุ้มไม่ได้ ยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรงพอที่จะ มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์ตอนนี้ในขณะที่เรายังไม่เข้มแข็งพอมันจะทำให้ทุกอย่างมันไม่ราบรื่นมันไปได้ไม่สวยเพราะฉะนั้นตอนนี้อุ้มไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยค่ะคือโฟกัสกับเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องชีวิตดีกว่าว่าอนาคตต่อไปเป็นยังไงต่อเพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นทุกวันถ้าเราหมดแต่นั่งมาคิดเสียดายอดีตว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เดินหน้าสักทีเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คือ ต้องเดินหน้าต้องทำงานต้องหาเงินต้องเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดส่วนตัวเองก็ต้องสวยที่สุดแซ่บที่สุด
จริงจริงๆแอบกลัวไหมว่าเราเคยทุ่มสุดตัวให้กับคนคนหนึ่งแต่พอแบบมันทำให้เรากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่
ไอเรามันก็คนคลั่งรักซะด้วย <laughs> เราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนคลั่งรักแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาต่อไปนี้ก็คือก็ไม่ได้คลั่งรักแล้วค่ะต้องมีสติอย่างน้อยทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเอาลูกเป็นหลักค่ะลูกเราจะต้อง ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาคนคนนั้นต้องรักลูกเราและลูกเราก็ต้องรักเขา ลูกบอกว่ามาม่าดิสนีย์ขอโอปป้า <laughs> ดิสนีย์พูดลองถามดิสนีย์สิบอก
request เลยเหรอ เอาป้าไปทางไหนอะ
เขาชอบเกาหลีคือเราเปิดซีรีส์เกาหลีดูเขา
อ๋อ ใครใครคนไหน
คังโฮคังโฮเขาก็จะมามาเอาแบบคังโฮนะอ่า
อ๋ อ แล้วมามาต้องไปตามใจลูกไหมคะ
มามาต้องไปอยู่บ้านที่โซลไหมคะอย่างเงี้ย
สายเกาก็โอเค เอาแต่ก็มีคนเชียร์ไปสายฝ่อเยอะเออก็อยากรู้ว่าหาที่ไหนคะ เขาหาที่ไหนกัน
ทายทายบ้านใหม่ของแม่ตอนนี้เป็นไงทายคนใหม่ที่จะเข้ามาดูแลแม่
ไทป์แม่เหรอคะคือด้วยความอายุอานามแม่ก็ขนาดนี้แล้วอะ
เออ
แม่ก็คิดไม่ออกเลยจะกินเด็กก็
ก็ยังไงได้ได้อยู่นะ
ไอ้ยังไง ได้ไหม
เดี๋ยวนี้เทรนเทรนนี้กำลังมา
กินเด็กได้ไหม
เดี๋ยวนี้เด็กเขาก็ไม่ได้ติด
เด็กเขาจะกล้ากินเราไหม
เด็กเด็กเขาไม่มายแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
หรอเด็กเขาจะเอ้ยมีลูกมีมีอายุขนาดนี้เราก็ไม่รู้ไงคือเราก็ยังไม่รู้เลยคิดแต่ว่าต่อไปนี้ขอให้เจอคู่บุญคู่บารมีแค่นั้นพอ
มีมีไปมูบ้างไหมคะ
ไม่ได้มูเรื่องความรักเลย
อ่า
นึกออกปะคือเราขอแต่ว่าขอคู่บุญบารมีขอขอหมดเวรหมดกรรมกับคู่เวรคู่กรรมแค่นั้นจบ
อันนี้คือขอหรือขอ
อะไรนะคะ
ไม่ได้สาบอะไรใช่ไหมคุณแม่
ไม่ได้สาบอะไรใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้สาบขอไอ้ไข่
ไม่ได้สาบ เราเป็นสายมูไงเราต้องไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน
เออช่วงนี้เขาฮิตพระแม่ไปไหมคะโทรไหมคะ
โทรยัง
พระแม่ลักษมี
ไม่ได้โทรพระแม่ลักษมีแต่คือเรียกว่าบูชาที่บ้านเลย
โอเค
ตอนนี้ว่ามีทั้งพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีพระแม่กาลีพระแม่ปัจญังกีราเทวีพระแม่มังตาคีบ้านเปิดเปิดสำนัก องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นที่บ้านเป็นเป็นเกือบร้อยองค์นะต้องบอกให้เยอะมากอืม
แต่ว่าตอนนี้แม่ก็รับงานได้ทุกอย่างในโลกล่า
แม่รับงานค่ะทุกเปิดรับทุกช่องทางนะคะเบอร์ผู้จัดการขึ้นค่ะ
เออตอนนี้เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาเยอะยัง
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆก็ อยากทำงานเราเพราะว่าแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูเรื่องเวลาด้วยด้วยความที่ดิสนีย์อ่ะพี่เลี้ยงเขามาตลอด
อืม
พอเราจะต้องกลับมาทำงานอ่ะบางทีตัวเราเองเนี่ยแหละคิดเยอะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปทำงานลูกจะน้อยใจไหมลูกจะเสียใจไหมที่แบบมาม่าไม่มีเวลาให้เพราะเขาติดแม่มากเนี่ยค่ะ
ก็คือเราเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เราเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เขาแบบขนาดแบบขออนุญาตเขาเขายังแบบไม่ให้ไปไม่อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพูดกับเขาว่าเออมาต้องทำงานหาเงินนะลูกอะไรเงี้ยเขาก็แบบ ก็เข้าใจแต่ก็งอแงตามสายเด็กอะไรเงี้ยค่ะอืมเดี๋ยวแม่ก็อาจจะผลักดันลูกเข้าวงการแทนเออ
เออนี่ไง
ได้อยู่
เลิศ
อ่ะถามถึงเรื่องที่หน้าอกหน้าใจเอาออกไปเป็นไง
เป็นยังไงล่ะคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะเออ
กลัวมันจะไม่แซ่บเหมือนเก่าไหม
เออ รอดูแล้วกันอาจจะ comeback กลับมา
เออ
เออ
ใส่เข้าไปใหม่เหรอแม่
ถอดเข้าถอดออกเป็นเรื่องง่าย
อันนี้แสดงว่ามีความคิดที่เอากลับเข้าไป
มีความคิดค่ะ
อืม
มีความคิดค่ะคืออย่างที่บอกคนเราต้องรักตัวเองเมื่อก่อนรักผู้ชายมาเยอะแล้ว
เออ
แล้วก็คิดว่าเออแขวนแขวนไปเถอะยังไงก็ไม่ได้คิดจะมีใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็เคยเห็นเรามาหลายเวอร์ชั่นแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ด้วยเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราต้องกลับมาทำงานอะเราจะมานมห้อยนมเหี่ยวก็ไม่ได้ เราจะมานมแบบ เออใส่เสื้อผ้าแล้วเกาะอกก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็คงจะต้องอาจจะต้อง comeback หวนคืนวงการกลับมานึกออกไหมคะด้วยความที่ เราต้องขายความเป็นอุ้มลักขณาความเป็น character เราด้วยอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่ผ่านมาคือเราไม่ได้รับงานแล้วไงแต่ในเมื่อตอนนี้ต้องกลับมาทำงานแล้วอุ้มคิดว่าอุ้มอาจจะกลับมา comeback ค่ะ
จะไซส์เดิมไหมคะจะจะไซส์เดิมไหม
อุ้ยแต่ตอนนี้ก็สวยอยู่นะ
ค่ะ
จะจะกลับมาไซส์เดิมไหมคะ
ไม่เท่าเดิมค่ะเดิมมันใหญ่เกินไป ไม่ไหวปวดหลัง
ตอนนี้ก็สวยแล้ว
อาอาจจะแค่ minimal mini ใจ
นัดวันยังนัดวันยัง
โอ้ยต้องดูเลิกดูยาม
ได้ได้เลิกยัง
New beginning New beginning
เอ อ
รอเลยรอชมเลยเออ